ดิวคะวันนี้ของดิวซีรีส์เรื่องอะไรเอ่ย
ก็เรื่องแรกนะครับก็คือเพราะเธอคือรักแรกก็เล่นกับน้องพีมครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือ Faceless Love นะครับรักไม่รู้หน้านะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกคือเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะแล้วเรารับบทเป็นอะไร
เพราะรักไม่รู้หน้าผมรับบทเป็นชัดเจนครับก็ชัดเจนแล้วก็นางเอกก็คือส้มโอนะครับก็จะเป็นเคมีที่ เหมือนจะเล่าเรื่องราวความเติบโตของความรักแล้วกันตั้งแต่สมัยเด็กอนุบาลเลยก็ว่าได้ มหาลัยจนกระทั่งทำงานซึ่งผมรู้สึกว่าเนี้ยมันจะเป็นเคมีที่งดงามเหมือนเราเติบโตไปด้วยกันแล้วก็ เคมีของตัวพระเอกนางเอกเนี่ยก็จะมีนางเอกจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมันก็ดอกไม้เลยครับส่วนพระเอกเนี่ยคือเก็บความรู้สึกซึ่งจะเก็บความรู้สึกแบบว่าเราอะต้องให้คนดูรู้นะแต่นางเอกไม่รู้มันจะต้องหาจังหวะหาเวลาที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็น่ารักเหมือนกันนี่นาแล้วอีกอย่างนึงก็คือเรื่องมิตรภาพของตั้งแต่มิตรภาพเพื่อนกลุ่มเดิมตั้งแต่เด็กจนถึงมหาลัยจนทำงานเป็นยังไงผมรู้สึกว่า น่าติดตามเพราะว่าใครอยากดูซีรีส์สบายๆรักสดใสหรือว่ามิตรภาพแล้วก็การเติบโตของความรักแนะนำเลยครับรับรองสนุกแน่นอนครับ
เราคือจะมีหลายขั้น หลายวัย
ใช่ครับ
เรื่อยๆอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ความน่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไรคะดิว
ความน่าสนใจอย่างแรกคือเราจะต้องทำการบ้านว่า ถ้าความรักที่เรามีอ่ะ ตอนเด็กอ่ะเราแสดงออกยังไงโตมามหาลัยแสดงออกอย่างไรแล้วก็ทำงานแสดงออกอย่างไรซึ่งในรูปแบบของตัวพระเอกกับนางเอกอ่ะแสดงออกความรักไม่เหมือนกันนะนางเอกจะแสดงออกทั้งหมดเลยตลอดเวลาส่วนพระเอกเก็บเก็บเก็บเพื่อไม่ให้เขารู้อะไรประมาณนี้ครับก็ นี่แหละครับผมคิดว่าเป็นความน่าสนใจในเคมีเหมือนผมคิดว่าบวกกับลบอ่ะคนนึงบวกเหมือนลำโพงคนนึงติดลบคือไม่พูดเลยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ความน่ารักมันจะอยู่ตรงนี้ครับ
อย่างคนเล่นแบบอบอุ่นมาตลอดอันนี้อบอุ่นประมาณไหนคะเลเวลไหน
อันนี้เหมือน
อบอุ่นประมาณไหนเหรอผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่สถานการณ์เนาะคือว่าถ้าเราส่งมาปุ๊บ แล้วด้วยความที่บางทีอ่ะ เราไม่ได้บอกเขาว่าเราชอบแต่ว่าแบบ เรามีแอบยิ้มนิดนึงอ่ะมันอาจจะดูอบอุ่นด้วยsituation ของมันก็ได้อะไรประมาณนี้ใช่ครับ
คือรับบทคนพูดน้อยอีกแล้วหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
รับบทคนพูดน้อยอีกแล้วหรือเปล่า
อีกแล้ว <laughs> ก็พูดน้อยอีกแล้วครับแต่ว่าจะไม่ใช่คนที่เย็นชาขนาดนั้นผมว่าคือดูเหมือนเย็นชาแต่มีความกวนขึ้น ก็จะมีความแกล้งแอบแกล้งแอบยิ้มอะไรประมาณนี้อุ้ย spoil เยอะแล้ว
เรื่องนี้ขั้นตอนถึงไหนนะคะเห็นว่าแบบโหแทบจะทำการบ้านมาอย่างหนักแล้ว
ขั้นตอนถึงไหนเหรอผมคิดว่าอย่างแรกก็คือขั้นตอนคือเราคิด character มาว่า เรารู้ background ของ character แล้วของทุก character นะแล้วก็คิดว่า ถ้าเราเจอคนแบบนางเอกในชีวิตจริงอะแสดงออกยังไง แล้วก็ยอมรับว่าเรื่อง character ของเรื่องเนี้ย ตรงกับตัวเราเหมือนกัน เพราะว่ามีความแบบ ผมคิดว่าถ้ามีคนมาแอบชอบเรามากๆอะ ฝ่ายที่โดนชอบมันก็จะถอยนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเราชอบเขากลับแสดงออกยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสามารถ relate กับตัวจริงได้แล้วสามารถว่าเอาเป็นความเป็นธรรมชาติได้ บวกกับเคมีการพูดมากของน้องพีมที่ไม่เคยเห็นเลย ตั้งแต่ เรื่องที่แล้วเรื่องนี้คือน้องพีมพูดมาแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ยที่แบบเฮ้ยตะโกนตะโกนโวยวายโวยวายอะไรเงี้ยครับ
อีกเรื่องนึงคือเรื่องอะไรนะคะ
Faceless Love นะครับก็รักไม่รู้หน้าครับ
เรารับบทอะไรยังไงบ้างคะ
ผมรับบทเป็นวีกิจเล่นกับพี่ก้าวพี่พีนะครับก็คือ ยากมากบทเรื่องนี้ ก็ตัวพระเอกเนี่ยต้นเรื่องคือจะเป็นโรค prosopagnosia ก็คือโรคตาบอดใบหน้า เราจะไม่เห็นสีหน้าของคนตามตัว trailer เลยครับที่จะเป็นโล้นๆซึ่งโรคนี้มันมีจริงๆมีคนที่เป็นจริง ๆ ก็คือ มีคนที่เป็นจริงๆแล้วกัน แล้วก็ <laughs> คือความยากอยู่ที่เราจะรู้สึกยังไงว่า เรามองไม่เห็นเขาอะ เนี่ยแต่สมมติว่าพี่ยิ้ม พี่หน้าบึ้งพี่คิ้วขมวด เราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยยิ่งกว่าแบบคนใส่แมสอีกถูกไหมครับแล้วคือความยากอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ได้ตั้งแต่เกิดนะตั้งแต่เด็กก็มีเหตุผลอยู่ เราจะปฏิบัติตัวยังไง โดยที่เราทำธุรกิจมาจนเป็นประธานบริษัท เราต้องปิดเรื่องนี้เป็นความลับ แต่บุคลิกภาพของเรากับคนรอบตัวก็จะถูกเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เรามองเห็น ซึ่งจุดเปลี่ยนก็คือจะเข้ามาตาที่พี่ก้าวก็คือตัวมิลิน มิลินก็จะเข้ามาเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีความสามารถมากมาย แต่ความจำดีมาก ซึ่งเขาจะจำได้ทั้งหมดว่าคนเนี้ยอาจจะจำได้ว่าครั้งที่แล้วเขายิ้มให้คุณครั้งสุดท้ายนะ แสดงว่าเขาชอบคุณนะ ครั้งนี้คุยกันต่อเขาดูปลื้มคุณนะ คุณต้องทำตัวไงอะไรเงี้ย ก็จะปรับให้ผมเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้มากขึ้น แล้วจนตอนหลังก็เราจะเห็นหรือไม่เห็น อันนี้ก็ค่อยมาลุ้นทีหลัง แล้วก็อีกเคมีหนึ่งก็คือตัวของผมกับชานนท์ก็คือพี่พีทก็จะเป็นเหมือนคนละขั้ว อารมณ์ว่าผมว่ามองว่าอารมณ์วีกิจจะเป็นเหมือนหัวหน้าวงใช่ไหมแล้ว สมมุติว่าเป็นวงดนตรีก็จะเป็นหัวหน้าวง แล้วชานนท์ก็จะเป็นคนแต่งเพลง เราก็จะแบบทำงานกันแบบนี้ร่วมสร้างธุรกิจกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยอาจจะมีดราม่าที่เราต้องมาหักกันตอนหลัง เพราะเหตุใดก็ติดตามดูกันครับ
ยากมากเลย work เยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
เวิร์กช็อปเยอะไหมคะเรื่อง
เยอะเยอะมาก คือตอนนี้เริ่มเวิร์กช็อปไปนิดนึงแล้ว แต่ว่ายังไม่พอต้องมากกว่านี้เพราะรู้สึกว่ายากจริง ๆ บทเนี้ยแล้วอีกอย่าง <laughs> ผมประกบกับรุ่นใหญ่ด้วยไงมันตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยคือแบบถึงคือเขาแบบเต็มที่ตามทำได้ออกมาแบบโหที่มาตรฐานที่สูงมากๆคือเราต้องรีบ speed ตัวเองขึ้นมาให้มากกว่านี้เพราะแบบบางอย่างบางประสบการณ์หรือว่าเราความหลากหลาย เราอาจจะยังไม่มีขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับก็
แต่กดดันถูกไหมกดดัน
กดดัน
เรื่องนี้รู้สึกเหมือนจะยากมากเลยอะแค่ฟังดูรู้สึกยากมากอะไรเงี้ย
ยาก
เราแบบว่าจะต้องทำการบ้านเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
เรื่องเป็นพิเศษคือผมว่าศึกษาโรค prosopagnosia เนี่ยเป็นพิเศษเลย ต้องศึกษาว่าเขา รู้สึกยังไง และเขาใช้ชีวิตได้ยังไงอะไรเงี้ยปฏิบัติกับคนกับรอบตัวได้ยังไงอย่างแรกคือเราต้องเอา outer ข้างนอกคือมาช่วยก่อนว่าแบบว่าเราต้องรู้สึกประมาณนี้นะอาจจะมีวิธีการคิดแบบใหม่แล้วหลังจากนั้นค่อยปรับว่าเราจะทำยังไงที่เราไม่สนใจสีหน้าของคน รอบตัวได้ยังไงตอนที่เล่นอะไรเงี้ยอันนี้คือจุดที่ยากที่สุดเลยครับ
และในส่วนของเรื่องแบบว่าความรักความอะไรพวกนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้
ความรักความอะไรพวกนี้รู้สึกว่า คือผมว่าวันแรก เคมีโอเคเลยครับรู้สึกว่าเล่นได้เข้ากันคือความรักมันจะมีความสบายตรงที่ว่า คืออย่างแรกมันตอบโจทย์อยู่แล้วว่าเราไม่รู้เขาเข้ามาช่วย การที่เขาเข้ามาช่วยเรา ทำให้เรารู้เราก็ต้อง เฮ้ยรู้สึกชอบเขาแล้วรู้สึกชอบในหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ตอนแรกอาจจะมีชอบไม่ชอบบ้างอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นบอสเนาะแล้วเขาก็จะเป็นเลขาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิมมิคที่ให้ดูก็คือเล่นเรื่องส่วนสูงถ้าเห็นใน trailer คือผมว่าอันนั้นมันจะส่งความน่ารักขึ้นไปอีกเช่นเราต้องก้ม ก้มแล้วก้มแล้วก้มแล้วก็ มันก็จะปวดหลังขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่ง มันต้องก้ม <laughs> ครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นครับ
เรื่องนี้คือแบบเหมือนพลิก character ไปเยอะมาก
ความจริงพลิก character เยอะ
พลิก character ไป
จากตัวเองอย่างแรกคือ หุยอายุ27ผม 22อ่ะอย่างแรกคือเราต้องเล่นเป็น character ที่โตขึ้นมากๆแต่ว่าด้วยความที่บทอาจจะเป็นเหมือน CEO รุ่นใหม่ที่เราถ้าในมุมประธานบริษัทเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่เราก็ต้องโตในมุมที่แบบเฮ้ยเราสร้างธุรกิจมาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเราต้องรู้สึกอย่างไรอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่ที่เราเชื่อใจอยู่คนเดียวในโลกเงี้ย จะต้องรู้สึกยังไง แล้วก็ character คือเราจะต้องเป็นคนที่มีความดูถูกคนนิดนึง และตัดสินคนจากภายนอกจริงๆก็คือการแต่งตัวหรือว่าอะไรเพราะเรามองไม่เห็นใบหน้าก็รู้สึกว่า อุกการบ้านเยอะเลยอะ
สองเรื่องนี้คือเราจะได้ดูเรื่องไหนก่อนคะดิว อันนี้รู้หรือยังเอ่ย
เรื่องไหนก่อน
รู้แล้วแต่มันไม่ชัวร์สิ มันกลัวก็ ฝากติดตามแล้วกันครับ ไม่รู้อ่ะ
อะอย่างดิวเห็นดูเหมือนมีบุคลิกท่าทางที่เปลี่ยนไปหมายถึงว่าบุคลิกในเรื่องที่คุณบอกว่าคุณต้องโตขึ้นในเรื่องท่าทางอะไรอย่างงี้ต้องฝึกด้วยไหม
ใช่ครับ ฝึก ความจริง ไปดูมาเยอะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่เราเข้าไป ลองสังเกตผู้บริหารนะ หรือว่าสังเกตพิธาดี
เออเนี่ย ท่าเนี่ยท่า
ล้อเล่น
ได้
ใช่ท่าได้
อ้าวจริงเหรอ
ท่าได้
เฮ้ยขอบคุณมากเลยครับ อ๋อความจริงไปดูมาเยอะแล้วมันมีแบบว่าหลายอย่างต้องเพิ่มว่า
ทำไมเราพูดหล่อแล้วเราไม่มั่นใจ
ความจริงก็มีการเรียนบุคลิกจากเรื่องที่แล้วมาเนาะอย่างหัวใจรักสี่ดวงดาวอะไรเงี้ยแต่แบบ บุคลิกที่โตขึ้นเราต้องทำไงมั่นใจมาก แล้วก็แบบ มีความแบบเราเหนืออะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องแบบ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าระหว่างคนชมว่าเราหล่อ
เราก็ต้องดูบุคลิกตรงนั้นว่าเราจะทำยังไงและยังดูโอเคอยู่ยังดูแบบดูดีดูน่าสนใจหรือว่าทำไงให้คนดูรู้สึกเอ้ยเริ่มหมั่นไส้ในตัวเราอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการดู reference เยอะเหมือนกันแล้วความจริงฝึกที่บ้านนะ แบบ สมมุติว่าแบบจะนั่งดูอะไรจะนั่งก็ต้องแบบ ก็ลองฝึกเยอะเหมือนกันครับแต่ว่า จะพยายามไม่ติดออกมาข้างนอกแล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็ติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
อ๋อ ก็ครับ
มันต้องมีท่าติดกระดุมด้วยคุณต้องติดกระดุมเสื้อเชิ้ตสูทอะไรอย่างเงี้ย
ติดกระดุมเหรอครับ
อ่าผู้บริหารไงคุณ
ผมว่าตัวนี้อาจจะไม่ติดกระดุมมันจะสะบัดแบบอะไรประมาณนี้
โอ้สวัสดี
ทีนี้ซีรีส์ได้ดูแน่ๆแต่ปีหน้าเราจะได้มีฟังเสียงจากดิวไหมคะ
มีอะไรนะฮะ
ได้ฟังเสียงเพลงจากดิวไหมปีหน้า
ตอนนี้ยังไม่แน่แต่ได้แน่นอนครับ ผมพูดแล้วนะมันต้องมีแล้วนะใช่ไหม
Record
ต้องมีความจริง ต้องมีอ่ะชอบร้องเพลงเหมือนกัน
มันถามถึงอันนี้นิดนึงเมื่อกี้นานี้บอกว่าทัวร์ Shining Star Tour สนุกมากของเรายังไงบ้าง
ครับ สนุกมากคืออย่างแรกคือที่เราปลื้มคือ ด้วยความที่เราเจอต่างชาติคนต่างชาตินะครับ เขาร้องเพลงเราได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบเราให้เขาร้องแล้วคือเขาจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปเรื่องเกี่ยวกับการมาชมคอนเสิร์ตคนทัวร์ fan meet บางประเทศก็จะเป็นแบบ หลากหลายวิธีที่มันเป็นเสน่ห์ของเขาอะไรเงี้ยวิธีการต้อนรับวิธีการน่ารักบางประเทศคือลุกขึ้นมาเต้นตลอดเวลาเลย โดยที่ ก็ คือเหมือนเขาสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วเราอะสนุกมากเหมือนกันคือรู้สึกชอบแล้วก็ เหมือนได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเหมือนกันนะอย่างแรกคือเราก็ได้รับการต้อนรับเรื่องอาหารเรื่องวัฒนธรรมเขาเรื่องเจอแฟนคลับแต่ละประเทศศึกษาภาษาแล้วก็เขาชอบแนวไหนอะไรอะไรเงี้ยก็จะเป็นลูกเล่นที่เขาชอบแต่ส่วนมากคือเขาก็ชอบในความเป็นตัวเรานั่นแหละ
ทำกันบ้านเยอะอะสิแต่ละประเทศ
การบ้านเยอะ มี คือด้วยความที่ประเทศที่ผ่านมาเราอาจจะผมว่ามีเพลงไม่ได้เยอะ
อ่าค่ะ
มันก็เลยแบบ <laughs> อาจจะต้องมีเปลี่ยนบ้างเช่นแบบ ท่อนนี้ยังไงวิธี perform ยังไงภาษาอังกฤษเป็นแบบไหนซึ่งตอนนี้เพลงมันหรือว่ามีเพลงเดียวเนาะแล้วเพลงรวม น่าต้องมีเพลงเพิ่มใช่ไหมครับเนาะ
จะนับ
ขอนะอยากมีเพลงเพิ่มเหมือนกัน
ได้งั้นแอบถัก
ฝากเนาะฝากค่ะฝากผลงานของเราให้แฟนๆติดตามกัน
ครับก็ฝากซีรีส์ของผมในปีหน้าด้วยนะครับก็คือเพราะเธอคือรักแรกนะครับแล้วก็ Faceless Love รักไม่รู้หน้านะครับแล้วก็อย่าลืม Home School ประกาศไปปีที่แล้วแล้ว on ปีหน้าน่าจะต้นปีแน่นอนครับ Home School ยังไงฝากทั้ง3เรื่องปีหน้าได้ดูแน่นอนครับรับรองว่าจะทำให้ทุกคนดูแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันสัญญาเลยครับก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะรักกันครับขอบคุณนะครับ
ได้เย่ เดี๋ยว insert นะคะ insert ดิวโบกมือได้บ๊ายบาย
น่ะ